โอ้ย ล้มไอ้เตย <laughs> ปลาลาดคะนาป้าลุง อู้ย ม่วน โอ้ เปียกเบิด โพดว่าแล้วอันนี้ มาแต่ย่าง มื่นน้ำ ปลาลาด ตื้นแท้ตัวนี้ ตัวใหญ่ตื้น พี่น้องเอ้ย เปิดภาพเปิดคลิปออกมากะพ้อกับกล้าเขียวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย งามงามเนาะ ใกล้แล้ว ใกล้สิฮอดมื้อฮอดวันลำไฮ่ลำนาแล้วได้ บัดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ เด้อ มาลำนาซอยแม่น้องเตอร์เนาะ ผู้พี่น้องเอ้ย กล้าเขียวเขียว ใบอ่อนเปือบเปือบ ยาวเติบแล้ว ผู้ใกล้สิพอลำแล้วได้นี่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ อีกมื้ออื่น มื้อฮื้อก็สิได้เตรียมลกกล้าไว้เนาะ วันอาทิตย์เฮาก็สิได้ลำแล้วป้าลุงเอ้ย
เนาะ ลำไวแท้วะ
บ่ได้ไวแล้ว เฮิงเติบเลย ตัวยาวแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้กล้าก็งามซ้ำ
ได้เขียด
ได้เขียด ไปเถื่อเด้อ
สบายดี
โอ้ย
ไป
ไปไปพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีป้าลุงเด้อ ยามแลงๆ ตอน 4 โมงแลงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังพากันมุ่งหน้าไปสู่ทางทุ่งไฮ่ทุ่งนา ไปหาขุดจิหล่อ หาแนวอยู่แนวกินแลงก่อนมื้อนี้เนาะ หลังจากมื้อเช้านี่แม่น้องเตอร์ก็ไปหาเห็ดอยู่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ย่านว่าถ่ายแต่คลิปไปหาเห็ด ล้างเห็ด ก็ย่านว่าเปิดปลานาย ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ เช้านี่ก็ไปอยู่ไร่อยู่ไร่คือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้ก็มาก็สิพากันไปขุดจิหล่อกับไอ้เตอร์ ก็สิมาถ่ายบรรยากาศตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา กล้างามๆ ให้ป้าลุงเบิ่ง หอมกุ้มๆ พี่น้องเอ้ย กล้ากะทำเป็นข้าวจักส่ำใดเนาะ หอมหอม โอ้ เบิ่ง มาเบิ่ง พุ้นน่ะ คักอีหลี เอาไว้เตอะ กำลังสิเตรียมพากันไปหาขุดจิหล่อ จักสิมีหรือบ่แหละ ลงไปทางพุ้นแหละ ทางทุ่งไฮ่ทุ่งนาพุ้นแหละเนาะ ไปหาขุดจิหล่อนำกันมื้อนี้ นี่ก็แม่น้องเตอร์หว่านดูดน้ำใส่ แล้วฝนตกใส่บัดนี้เนาะ หว่านปุ๋ยใส่ ให้เพิ่นยาว ใกล้สิได้ดำแหละ แต่ว่าน้ำกะบ่มีได้พี่น้องเอ้ย ทางใต้บ่อนเฮาสิดำพุ้นกะมีแต่ทางอันใกล้ๆ นี่เนาะ หน้าบ้านนี่ สิดำนี่ก่อนบ่อนได้ ถ้ามีนี่อยู่พุ้นบ่มีเฮากะสิได้ดำอยู่นี่ได้เนาะ กล้าที่หว่านไว้อยู่นาฝั่งเถียงพุ่นก็บ่ได้ไปเบิ่งเลย พ่อเตอร์เพิ่นไปอยู่บ่มื้อเช้านี่ แม่น้องเตอร์ก็ไปหาเห็ดกระแตเดิกๆ เนาะ ให้แม่น้องเชอเพิ่นพากันล้าง พากันล้างแล้วเอาเมือนึ่งไว้บัดนี้พี่น้องเอ้ย แม่น้องเตอร์ก็บ่ได้เอาไปขายเนาะ แต่ก่อนก็เอาไปขายนำแน่ แบ่งขายพร้อมมันหลายเนาะ ก็เลย บัดนี้ก็มาล้างไว้ ล้างไว้แหละ ใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ ไว้กินบัดเฮาลำไฮ่ลำนาเนาะ พี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาหลายอยู่ว่าล้างใส่ช่องฟรีซไว้เด้อแม่น้องเตอร์เพิ่นน่ะเนาะ ก็สิประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันได้หลายเนาะ แบ่งเอื้อยน้องกินแน่ แล้วก็เฮ็ดส้มกินแน่เนาะ เฮ็ดผัดเมื่อคืนนี่ก็พาผัดให้ไอ้เตอร์ ผัดให้พ่อเพิ่น พากันกินผัดหุงข้าวเนาะ เฮ็ดหลายเมนู กินกะเฮ็ดแกงแน่ เฮ็ดส้มแน่ เฮ็ดผัดแน่ กินหลายพอได้อันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ย มันออกหลายหลายเห็ดกะเนาะ ไปหาเก็บกะพอได้อยู่ ได้อยู่ได้กิน นี่กะสิมาหาแนวอยู่แนวกินแลงอีกก่อนเนาะ กินแต่เห็ดหลายกะเบื่อเลย มาหาขุดจิหล่อเมือแจ่วแลงก่อน จักสิพอหรือบ่แหละ บรรยากาศกะแดดแดดมื้อนี้กะได้ ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์คือเก่าคือเดิมเนาะ ฮักน้อยๆ แต่ขอให้ฮักนานๆ เด้อ ฮักครอบครัวของแม่น้องเตอร์เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชมเบิ่งคลิปของแม่น้องคอปเตอร์เนาะ ก็ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุสุคน FC เนาะ ที่กดมาเบิ่งมาชมคลิป พี่น้องเอ้ย บ่ขอบใจหลายๆ เฮ็ดหยังลูกน่ะ เสื้อแขนยาวก็บ่เอาแม่ว่าน่ะ มีน้ำฮวกบ่ น้ำฮวกหลายได้ น้ำฮวกกบเนาะ
ดีเด้เนี่ย
ตัวใหญ่แฮมติ โอ้ ฮ้อนแดดแฮมไป มาเด้อ มาเด้อ อันนี้ป้าเพิ่นมาหว่านกล้านี่ ยันว่าเพิ่นไว้ลำพี่น้องเอ้ย ไว้ลำบ่อนข้าวเพิ่นที่มันบ่ออก เพิ่นหว่านมันบ่ออกหั่นแหละเนาะ ไว้ลำนำ แต่ฮ้อนเด้ ฮ้อนแดดได้เตย มาเช้าโฮมกกม่วงพี่มีขัวจิหล่ออยู่มื้อน่ะ คนขุดแล้วบ่ น่ะ ออกก็บ่คักปานใด นกกินเนาะ แต่ของแม่น้องเตอร์หว่านพุ่นก็บ่ออกคักปานใด ยังฝั่งห้วยพุ่นยังบ่ได้ไปเบิ่ง บ้านตาหนึ่ง เฮียนบ่พอ ใส่กับเจ้า พอได้ไว้หุงให้ลูกอันน่ะ มาพี่ดู คนขุดแล้วจ้ะ จิหล่อกับตัวใหญ่แล้วบ่ได้ บ่ได้ขุดแต่เหิงเลย อ๋อ แดดเด้
ยังว่าหักกระเพาะกิ่งสิ มันแดดเด้
บ่มีบ่ขวานอยู่นี่ เราคือมี
มึงไม่จะไปขุด
บ่มีเนาะ
หาเบิ่ง
มาขุดใส่เด้ ข่อยจิรอสิมีอยู่บ่
แม่
ใคร
กบ เอาสิเอาหอยมาแกง
หอยมาแกง อ๋อ ได้หอยจุบ่ โอ้ย หอยจุ ไอ้เตอร์กะหาเก็บแนวนี้ได้กินพี่น้อง เพิ่นเก็บบักขี้หอยหั่นน่ะ เอ้ย ลูกก็ได้ หอยจุบ
สบายดี
สบายดีเด้ เหื่อแตกเหื่อแตนเนาะ
ลืมแล้วดิ
ไปลูก เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ แม่บอกอยู่
พ่อกินกะ
เก็บเอาหอยกะปูกะแป้งกะลูกเอ้ย แนวใดมันกินได้ก็เก็บเอา ไปเบิ่งก้าฝั่งห้วยพุ้นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เลาะไปเบิ่งก้าเลย เลาะไปหาแนวกินเลย นี่นะ ก้าอันนี้ก็บ่ออกปานใด ไฮ่บักใหญ่ ปะเจงปะย่างไป หัวล้านหัวเถิกไป หว่านก้าก็ได้ มันหว่านถี่อยู่ แต่ว่านกกินเนาะ โอ้ นกลงไป ออกปานใด ไปใต้ครัวพุ้นแหละลูกเอ้ย มีน้ำแช่เนาะ ไปซั่น เดี๋ยวไปข้ามไปฝั่งห้วยพุ้นแหละเนาะ เตอร์กะ เตอร์เพิ่นไปก่อนนะ เดี๋ยวสิพากันไปเบิ่งก้าก่อน เดี๋ยวจะไปหาขุดจิหล่อทางฝั่งห้วยพุ้นแหละ ทางนี้มันบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย ต้องย่างไปไกลเติบ อ่ะ พี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาทางตะกร้าที่แม่น้องเตอร์มาหว่านมื้ออันที่ไปหาเห็ดอยู่ทางบ้านประตูอันนี้เนาะ กำลังสิออกพี่น้องเอ้ย หั่นน่ะ น้ำแช่เพิ่นโดดเน่านำแน่เนาะ โอ้ กำลังตั้งหน่อตัวนี้ กะสีเขียวๆหน่อยนึงเนาะ ปีสิยังเหิงเติบอยู่ดอก สีดำกะ หาขุดจิหล่อกะบ่มีเดิ่น หาขุดนำคันนานี่แหละพี่น้องเอ้ย เจาะคันนาตัวเองนี่แหละ ผู้หนึ่งอันทางลุงจ้อยลาวเป็นคนป้าน เมียลาวเป็นคนมาขุด ลาวสิฮ้ายแล้วเนาะ <laughs> ผัวป้านเมียขุด ผัวป้านน่ะเมียไปคอด พี่น้องเอ้ย ตั้งไว้ก่อน เบิ่ง หาขุดจิหล่อก่อน จึก มาแต่หาเห็ดกับทันได้อาบน้ำเลย ชุดอันเก่าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีป้าลุงเอ้ย ไอ้เตอร์ผู้นั่งอยู่เถียงถ่า เพิ่นฮ้อนแดด แม่บอกว่านั่งอยู่เถียงถ่าเด้อ แม่ลงเบิ่งตะกร้าก่อน น้ำยังบ่บกน่ะ ข้าวเน่าบ่เลย บ่มีเดิ่น บ่มีเดิ่นแบบแปนๆให้ขุด ก็เลยขุดนำคันนาถมเอาเนาะ ไอ้เตอร์ขุดมาแต่หั่นสี่ห้าโตกินนี่ ตัวใหญ่ตัวน้อยจิหล่อก็ได้ นี่นะบ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยนะ พอดี เมื่อแจ่วเนาะ กระทมบัดนี้ ดูข้างล่าง มาเฮาเชี่ยวไปเตอกัน ขวยวันตกฝนตกใจรถ ขวยมันผุขึ้นมา ขุดไว้ถึงไว้ เห็นอยู่บ่ป้าลุงเห็นน่ะ ตัวใหญ่เติบอยู่ขานั่นก็ หาไปหาอยู่หากินแต่ละมื้อ มันบ่แม่นหาเช้ากินค่ำเด้พี่น้องเอ้ยหาเช้ากินเที่ยง ตอนเที่ยงยังตอนแลง ตัวน้อยตัวนี้นะ ผมไว้ก่อน พายถุงนี่ก็แม่นพายถุงอย่างไรป้าลุงเอ้ยพายถุง เต้าน้ำ เต้าน้ำมันอยากกินน้ำ แดดแท้ แดดคักชับเนาะ ดำหน้าแดดแบบซี่กับบนโดนบนย่อมแน่เฮ็ดเวียกอะ ถ้ามันแดดเฮ็ดเวียกบ่โดนพี่น้อง เฮ้ย อ่ะ ต้องเปิดเอาบ่เห็น เลยครับ ถ้ามันบดนี่ หรือว่าฝนตกดินบ่หรือมันบดแบบ บรรยากาศคือฝนสิตกนี่มันครึ้ม เฮ็ดเวียกหลายๆอยู่ ตัวน้อยตัวนี้ โอ้ มาแจ่วกินหนึ่งพัก หนึ่งพักคะหนึ่งพักหนึ่งนกค่าใช่ กิน ตัวน้อยเนาะ บ่อยากใหญ่ปานใดน่ะ นักเต้าน้ำเด้ เผื่อเมื่อยยังว่าอยากกินน้ำ เลยหายน้ำเนาะ ค่อยอยากมีได้ขวยเพิ่นก็ได้ น้ำเด้ ขุดอีกน้ำขวยไปหาขุดโฮมพุ่นแหละ มันฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย ค่อยมี โฮมก็บ่อยากมี เตอร์ไปทางไหนเนี่ย ตัวนี้ก็ง่ายเติบอยู่ ผมขึ้นมาให้แล้วก่อน อ้ายมาเจาะคะน้านี่นะหายแล้วนี่ เจย โอ้ แดดเนาะ บ้านนี่โดดไปหาเห็ดเรื่อยโดด จนเป็นอะ ปวดขาปวดแข้งพี่น้องเอ้ย ย่างหลาย กินยาแก้ปวดแก้ปวด มื้อนี้บ่ไปแล้ว มื้อนี้ไปรอบเดียว ก็ไปสองรอบ กับเห็ดกะมันออกหลายมื้อแล้ว มันอยากบานเบิดได้ อยากเฒ่าเลยเนาะ ตัวออมดังก็ยังตัวจุ่มอยู่หั่นแหละ แต่บ่ไปแล้ว มื้ออื่นสิว่าสิบ่ไปแล้ว ว่าสิพักผ่อนแหละมื้ออื่นนี่ อ้าย เดี๋ยวจิเราก็บ่ค่อยมี อ้อ น้ำนาละหลายแท้ให้นี่ ทางดู โอ้ย หนาวบ่ได้อากาศกันเนาะ ตั้งกล้องไว้ก่อน โอ้ย ลบไม่เตย <laughs> ประหลาดคณาป้าลุง อู้ย มวน โอ้ เปียกวัด โพดว่าแล้วอันนี้ มาแต่ย่าง มือน้ำ ราด ตื้นแท้ตัวนี้ ตัวใหญ่ตื้น พระเตอะพระเติน คืนนี้บ่ได้ขึ้นนอนนำน้องอินเตอร์ บ่ได้ขึ้นนอนนำหลานพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อเพิ่นมา ถ้าพ่อเพิ่นมาแม่น้องเตอร์ก็บ่ได้เมือนอนนำเพิ่น แต่โทรมาบอกป้าว่าไห้ อ้าว เป็นซังวะ จักเพิ่นเป็นซัง แต่ไห้ มีน้ำ ตัวน้อยๆ เนาะ บ่ใหญ่น่ะ ได้จัก 20 30 กับพอแจ่วแหละ คือว่าขวยเป็นไง ตัวน้อย มาพ้อขวยหลายเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย พุ่น จำสิเอา ขุดเอาหม่องนี่ก็พอได้บัดนี้ ว่าสิเข้าฮ่มเดี๋ยวขุดเอาก่อน หลาย ขุดคะน้า ต้องได้ถม ตัวน้อยๆ มันหักเลิกเนาะ ตัวน้อยๆ นึง ตัวบ่ใหญ่ เอ้ย ไป เมือได้บัดนี้ ไปกินน้ำบ่ลูก โอ้ยเด้อ ไปขุดนี่ก่อน สวยหลายช่ำน่ะ โอ้ ตัวน้อยๆ เนาะ น่ะ เมื่อยขุดเด้ ตัวน้อยใช่ไหมเตย โอ้ย บ่ไหว ฮ้อนแดด พี่น้องเอ้ย ย่างเข้ามาห่มก่อน อ๋อ ฮ้อน ฮ้อน ห่มนำไอ้เตอร์ก่อน เมือป้าเดี๋ยวจักอันนี้ เตย ต้องใช้กูไปขุดช่วยแม่ มันฮ้อนแดดได้ เข้ามาห่มก่อนว่ะ บ่มีขวดมันเนาะ อยู่ห่มนี่กันเนาะ เออ ยังข้างไหน หืม ข้างยังน่ะ
ซ้ายหรือว่าขวา
เอาใช่
โอ้ย กบ
โอ้ ได้กบมาใช่ปะ
คุบเอาเลย
โอ้ เก่งแท้ แม่ คุบกบก็ได้
อันธรรมดาของเขาขุดกะปู กะปู
หืม คุบน้ำใช้
นะกะปู อันบัดอันเขาขุดกะปู เขาเห็นยังตัวสีเขียว อันขุดไป เต้นแล่นไล่มาเอายมรถไถ
โอ้
แม่ จักมันอีหยังไงเนี่ยแม่
ดิ้นมัน กบ
เออ บ่ได้หักขาเลยเนี่ย
บ่หักมาเทีย ยัง ยัง
นี่ มีจักเลย
ยัน
ปล่อยเนาะ
ปล่อยได้โลด ปล่อยมันต้องห่วยพุ้น
สาเชื่ออะไรก็ดี
เออ เจ้าจะเอาไปยังบ่ได้กินดอก ปล่อยเบิ่ง ปล่อยเบิ่งดู จับกบได้เลยปล่อยเลย ปล่อยลงห้วยโลด ให้มันไป ให้มันแพร่ ครับ แน่น <laughs> เปิดจับแล้ว โอ้ หันแหละแม่ขุดจ้ะ อ่ะ เขียดบ่
แม่ว่ากะปูแม่
บ่
เอาบ่หอย
เอา
เนี่ยหอย
อ๋อ
เป็นหอย เป็นหอยอะไรได้
อ๋อ หอยกว้างนะ ปากหอยกว้างไงแฮม
เออ เรากับหมานอยู่
เออ เนี่ย พี่น้องเอ้ย ขุดกินนี่ ใหญ่อยู่ แต่ว่ามันบ่โตใหญ่ปานใด
แม่ทำให้คุณปล่อยให้ปูปล่อยกบ
เดี๋ยวสิอันนั้นเดี๋ยวสิหาผ้ากันหาคุดรอเมื่อผู้ใดเนาะ อันนี้กับเมื่อยนะมานั่งเช้าโฮมก็กินน้ำกินในก่อนป้าลุงเลย ไอ้ ฮอนแดดฮอนแดด กลับมาเป็นกองหนาก่อนพี่น้องเลย ไปบริยูไปเช้าหนาแดดหนาลำปกติกับบริขาวจะได้แห้งแดดตื้มมาเตอเลย หอนเลย โอ้หัวเปียกหัวเปียก กินบ่อน้ำไหมลูก น้ำถุงแม่นี่แล้วแม่ว่าอยู่แม่เอาน้ำมา ถุงน้ำกินน้ำก่อนเด้อป้าลุงเลย
มึงแน่หวยกะว่าแล้วเนาะดอกกะหวยแค่ไร
คักแท้เตอต้นไม้อยู่ทางหลัง นี่ นอนค่ะแค่เห็นนอนเลยหนึ่งค่ะแค่
คำเอาไม้มาตอกที่ตอกที่เฮ็ดแบบนั้นคักได้เลย
นอนเลยติ เฮ้ยนะ ไปจ้ะพี่น้องเลยเนาะแมงเตอร์กับสีจบคลิปแล้วปุ๊ มาแต่ก้มหาเห็ดตาตูบตานั่นมาเลย
เห็นไหม
เดี๋ยวสิพากันหาเลาะคุดเมื่อทั้งคุณแหละคือสิพ่อแจ้วเลยเนาะนี่ก็ หาเลาะเมื่อทาง มันห่อนแดดแมงเตอร์ก็ได้เขามาโฮมก่อน นี่หนังมือก็มีแต่ขี้ดิน เออนอนคักแต่หนึ่งอยู่ กิโลพี่น้องเลยพากันหาคุดกิโลมานี่กะกู ได้หลายตัวเติบอยู่เนาะ
แม่เอ้ย
เมื่อแจ้วกินมาแดงได้แล้วนี่ก็ได้
แม่มือฟังหวยบ่
เมื่อหา เด็ดผักเด็ดหญ้า
เมื่อบ่
หนึ่งกินเนาะวางหัวใช้มันมีน้ำได้
มือ น่าลายลง
ไปจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์ที่เก่าเด้อป้าลุงเลยเนาะ
อยากลง
ไว้พบกันอีกคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเบิดจุกุทุกคนเด้อเนาะ สบายดีลูก
สบายดี
โดยไปลาแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะฝากเบิ่งโฆษณาให้แม่น้องเตอร์ในเด้อเนาะโดยไปแล้วบ๊ายบายป้าลุงเนี่ย
บาย